สวัสดีค่ะ วันนี้เจอพี่เนตี้นะคะ ที่ซูบารุเอลมีสุราษฎร์ธานีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่เนตี้จะมาแนะนำไอเทมต่างๆนะคะ ให้สำหรับลูกค้าได้ช้อปปิ้งกันในไลฟ์สดนี้ค่ะ ไปดูความชิคๆเก๋ๆค่ะ ว่าเขามีไอเทมอะไรกันบ้างค่ะ เอาเลยค่ะ เป็นอีกสินค้าอีกหนึ่งไอเทมของซูบารุค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าใส่เอกสารสุดเก๋สุดเท่นะคะแบบเป็นพรีเมียมกันน้ำได้ด้วยนะคะโอ้โหดูสิ มีกระเป๋าสะพายข้างให้ด้วยนะคะ สายมันอยู่ข้างในแบบนี้นะจ๊ะ ราคาอยู่ที่ 2,880 บาทเท่านั้นค่ะ ลดราคาพิเศษสุดให้สำหรับลูกค้าอีก 20% ค่ะนะคะ เป็นอีกหนึ่งไอเทม 3 ใบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,770 บาทสำหรับใบสีน้ำเงินนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กหรือว่าเอกสาร แต่ถ้าท่านไหนที่บอกว่าอยากจะได้อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นสีเทา นี่อันนี้เช่นเดียวกันค่ะ ราคาพิเศษสุดเช่นเดียวกันเลย อันนี้ก็ราคาอยู่ที่ 1,770 บาทนะคะ เป็นสีเทานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ใครสนใจก็สามารถนะคะมาได้ที่โชว์รูมซูบารุเอลมีสุราษฎร์ธานีค่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเทมเช่นเดียวกันค่ะ เป็นเสื้อยืดสวยๆจากซูบารุนั่นเองค่ะนะคะ เขาบอกว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ เขาบอกว่าไม่มีขายอย่างแน่นอนค่ะ แต่เรามีที่นี่ค่ะซูบารุเอลมีสุราษฎร์ธานีค่ะ ตัวนี้จะเป็นผ้าคอตตอนแท้ 100% ค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ตัวละ 670 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่บอกว่าอยากจะได้เนื้อผ้าที่ใส่สบายนะคะ แล้วใครที่ชื่นชอบในส่วนของการสะสมนะคะสำหรับเสื้อสวยๆหรือไอเทมสวยๆจากซูบารุก็สามารถเลือกกันได้เลยมีหลายลายให้เลือกนะคะให้เลือกใครสนใจก็สามารถมาได้นะคะ วันนี้พิเศษสุดเช่นเดียวกันค่ะ เราลดให้อีก 20% ให้สำหรับคุณลูกค้าเลยค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมอีกหนึ่งไอเทมนะคะ เป็นรถมินิของซูบารุค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซูบารุนะคะ Impreza WRS นะคะ เขาบอกว่าเป็นไอเทมที่ใครๆก็อยากจะได้นะ แต่อันนี้นะคะมันจะผลิตประมาณ 1,000 คันเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ซูบารุ LV สุราษฎร์ธานีถึง 2,000 ใครอยากจะได้นี่ก็ราคาคันละ 540 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ แต่เขาบอกว่าโปรโมชั่นพิเศษสุด เรามีส่วนลดให้สำหรับคุณลูกค้าถึง 20% ด้วยกันนะคะ ใครอยากจะเป็นเจ้าของกับเจ้ามินิจิ๋วแบบนี้ก็สามารถนะคะมาได้เลยที่ซูบารุ LV สุราษฎร์ธานีค่ะ เอาละค่ะ อีกหนึ่งไอเทมอันนี้พี่นัตตี้ชื่นชอบมากเลยค่ะ แต่เขาบอกว่าใครอยากจะได้ก็ต้องไปเจาะดูเขาเองนะคะสำหรับพ่อผู้หญิงแต่สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้แน่นอนค่ะนะคะ ในส่วนของไอเทมนาฬิกา LMV นะคะหรือว่า subaru นั่นเองค่ะนะคะที่นี่ก็มีขายนะจ๊ะเรือนนี้ราคาอยู่ที่ 3,070 บาท เป็นเรือนที่บอกว่าเป็น limited edition เขาบอกว่าเรามีเรือนเดียวนะคะในโชว์รูมของเรา ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ขอบเงินนะคะ ด้านในก็จะเป็นโลโก้ subaru นะคะ ก็จะมีบอกเวลาบอกหน้าที่นะคะ แบบไทยหรือว่าแบบต่างประเทศด้วยนะด้านในนะคะ แล้วก็เป็นหนังแท้นะคะ ในส่วนของสายหนังเป็นสีน้ำเงินนะคะ มีความ smooth นะคะ อันนี้แบบว่าแบบชิคๆเลย ใครที่อยากได้ก็สามารถมาชมกันได้ค่ะ เรามีส่วนลดพิเศษจนถึง 20% ค่ะ